สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมชีสนะครับ ก็ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น vlog buddy นะครับผม ก็คือ buddy ของผมที่ได้ก็คือพี่อารันนะครับผม ซึ่ง ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยทุกคนเพราะผมป่วย แบบป่วยไม่แบบไม่ได้เล่นสักทีก็วันนี้ก็จะถือวิสาสะมาเล่นนะฮะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมจะให้ของอะไร buddy ผมยังไงดีแบบไม่ได้ดูแลเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำไง ซึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือ ผมจะโทรหาพี่อเล็กนะฮะ แล้วก็ถามพี่อเล็กว่าพี่อรันชอบกินอะไรครับผมคิดว่าพี่อเล็กน่าจะรู้นะฮะ โอเค ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะโทรหาพี่อเล็กกันนะฮะ ไม่รู้ว่าพี่อเล็กจะว่างรับสายหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล ผมผมจะถามว่าพี่พี่รู้ป่าวว่าพี่อรันชอบกินอะไร
อะไรเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้พี่อรันอยู่ด้วยเนี่ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าให้พี่อรันดูนะ
อะไรชอบ
ได้ได้ได้ ผมรู้แล้วผมจะซื้อได้ฮะ
อะไร
ไม่บอก เดี๋ยวกลับไปบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ ก็คือไม่ได้อะไรเลย ซึ่ง หวังว่าพี่อรันจะชอบนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปซื้อให้กันครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วผมก็ ผมได้น้ำปั่นให้พี่อรันครับ ก็เราจะมาแอบเขียนแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นให้เขากันนะครับ นี่ครับผมก็เขียนเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปแปะใน แปะตรงแก้วน้ำแล้วก็ใส่ไว้ตู้ไว้ในตู้เย็นแล้วก็ให้พี่เล็กฝากไปบอกพี่อรันกันนะครับ ทุกคนผมเพิ่งขึ้นมาด้านบนที่ห้องผมนะฮะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ buddy ผมทำให้นะฮะ ก็คือ นี่ พี่เขาน่าจะเป็นพี่แหละ ไม่น่าจะไม่น่าใช่น้อง <laughs> พี่เขาถามว่าอยากกินอะไรผมก็บอกว่าเป็นไก่ทอดซีเรียลที่เด็กเจ็ดแปดเก้าชอบแย่งกัน แล้วก็ อะไรก็ได้ที่พี่อยากให้วงเล็บช็อกโกแลต ก็คือผมก็เขียนว่าอยากกินช็อกโกแลต ซึ่งแล้วผมก็ได้แล้วครับทุกคนสองอย่างเฮ้ยไม่รู้โชว์ได้หรือเปล่า แต่ได้ผมได้ผมได้มาหมดแล้วครับสองอย่างคือ อันนี้ก็อยากจะ บอก buddy ผมนะครับว่าอยากจะขอบคุณนะผมที่ซื้อของที่ครบสามอย่างมาให้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะขอบคุณ buddy คนนั้นด้วยนะครับผม ต้องเรียกว่าบัดเดอร์ปะใช่น่าจะต้องเรียกว่าบัดเดอร์ก็ขอบคุณนะครับ ผมจะกินซีเรียลผมจะกินกินไก่กินไก่ไปแล้ว กินไก่ทอดไปแล้ว แล้วผมก็จะกินซีเรียลกินช็อกโกแลตให้หมดเลย ก็ขอบคุณนะครับ ผมกำลังจะขึ้นมาวางแผนกับพี่เล็กใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือพี่เล็กนั่งคุยกับพี่รันหูเลย จะทักแชทไปบอกพี่เล็กว่า ให้พี่เล็กลงไปดูให้นะครับ ก็ ตื่นเต้นอ่ะมันกลัว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกพี่เล็กก่อนฮะ
นั่นครับ
ครับผม
มี ข้อความมาบอกว่า มีของอยู่ในตู้เย็นให้อลัน
เฮ้ยเอาละ
เอาละ
เอาละ
อะไรคุณบัตเดอร์เหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ใช่อยู่แล้ว
ยิ้มอย่างนี้มันอเล็ก
ไม่เลยโอ
ถ้าอเล็กเป็นบัตเดอร์จริงๆนะถ้าอเล็กเป็นบัตเดอร์จริงๆนะถามหน่อย หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหายไปไหนไม่เคย take care เราเลย
ซึ่งความจริงคนร้ายอยู่นี่ครับ ขอโทษครับ
ใจเย็นๆนะ
เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ครับโอเคไม่ใช่โอ้ ไปละโอเคนั่นแหละ
ใช่ครับก็
เอ้า
มีข้อความมาบอกว่าของตู้เย็น ให้ไปเอาด้วย
โอเคไป ไปดูกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เหรอ
เอาตอนนี้เลยใช่ไหม
เออไป
ไปเลยไป
โอเคครับ Good morning everyone. Okay, actually it's not morning, it's afternoon. But it's not even afternoon.
It's in the evening.
Yeah, it's almost evening because it's what time is it?
It's five.
Yeah, it's almost six. It's like ten minutes to six p m.
ก็คือ ผมก็กำลังเดินมานะครับผม แล้วพี่เล็กโลกอะไร ผมก็เดินมาแล้วผมก็โลกสุดๆไปแล้วผม อ่า เดินเดินไป เห็นนั่นแน่ คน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 ถือกล้องคนโลกอะไรอ่ะ คนคนถือกล้องคนโลกอะไรอ่ะ ดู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 ยิ้มยิ้มยิ้มโลกอะไรอ่ะโลกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อะไรบอกเราว่ามีข้อความมาให้เราว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นสักอย่าง เอ่อ หรือคือชีส
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
โอเค นะพวกผมก็เลยตื่นสายวันนี้ก็แบบช่วงนี้งานเยอะ โอเคครับเรามาถึงตู้เย็นแล้วนะครับ สภาพของวันนี้คือ อะไรถ่ายแล้วเราดูแบบ นั่นแหละ โอเค เพราะฉะนั้น
เดาไม่ออก
เดาไม่ออก
เดาไม่ออก เดาไม่ออกแต่คนนี้กำลังถ่าย
ไม่มีใครถ่ายเลยมีบันเนอร์มัน
อ๋ออเล็กมีพิรุธนะอเล็ก
เปล่าครับเปล่าครับ
พี่เล็กเหรอ
งั้นขอขอเดาว่าคุณบักแลนแล้วกันมา
เอาละ
ถูกแล้วแหละถูก
ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
อ๋อ
เอา
เป็นเฟรมก็ได้แต่เป็นเฟรม เฮ้ยชีเหรอ
เอ้ยเอ้ยเฟรมเหรอ
ชีเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมถ่ายเก็บไว้เฉย
มาเฉลยเถอะเฉลยเถอะมา
เอ้ย ผมเองครับพี่ สวัสดีครับ เอ๊ะ
What's up bro
สวัสดีครับไม่ผมต้องบอกก่อนว่าที่อาทิตย์แรกๆผมไม่ได้ซื้อให้ผมป่วยอยู่ไง
อ๋อเออเออใช่แล้วเราก็ป่วยด้วยกันนี่หว่า
ใช่ ใช่แล้ววันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่เขาจะประกาศแล้วผมก็เลยบอกว่า ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็เลยวันที่ผมเลยกลับโรงเรียนมาหนูก็เลยทักหาพี่เล็กพี่เล็กพี่รันชอบกินอะไรอ่ะ แล้วแล้วก็วางแผนพี่เล็กให้พี่เล็กไปบอกเพราะว่าคิดว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นอาจจะหาย
อ๋อ
ก็ก็เลยให้พี่เล็กรีบบอกก่อน
โอเค
ครับเย
ครับขอ่บคุณครับชีส่
เย
เย้
โอเคถึงตาของผมแล้วสินะ พี่เล็กขำอะไร ก็ ผมขอ ก็ buddy ผมนี่น่ารักมากเลยครับเขามีมีวันหนึ่งเขาวางกระดาษไว้ให้แล้วก็เหมือนแบบว่าถามว่าผมอยากกินอะไร แล้วผมก็เขียนเขียนเขียนแล้วเขาเอากระดาษไปอ่านแล้วเขาก็ให้ตาม list มาทั้งหมดเลยวันนี้แบบให้